สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องการ์ดฟุตบอลยูโร 2020-2021 นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อพานินี่ ก็ 1 กล่องมีอยู่ 10 แพ็ค 1 กล่องมีอยู่ 10 ซอง แล้วซองหนึ่งก็มี 15 มีการ์ดอยู่ 15 ใบ แล้วก็อันนี้ก็จะมี การ์ดลายเซ็น 1 ใบลุ้นการ์ดลายเซ็น 1 ใบนะครับ เราอยากได้ เอ็มบัปเป้หรือไม่ก็ Ronaldo ลายเซ็น
หรือไม่ก็ใครดังๆก็ได้
Ronaldo จะมีหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวตัดเลย มาแล้ว
มาดูซิใครจะเกลือ
โอเค
ความเค็มจะเข้าหรือเปล่า แต่ว่าความเค็มมันต้องมา
15 ซอง ใช่ไหม15 แพ็คหรือกี่แพ็คนะ
10 แพ็ค
10 แพ็ค โอเค 1 2 3 4 5อันนี้ก็5เป็น10 แพ็ค โอเค ขอลองแพ็คแรกเลยแล้วกัน มาลุ้นลายเซ็นหน่อยสิ ตื่นเต้นแกะครั้งแรก แกะครั้งแรกอุ้ยมาก็ทีมชาติอังกฤษเลยข้างหลังอ่ะโอ้โห ตายละ ไม่ได้ลุ้นเลยเป็นอย่างนี้เลยเหรอเอาโอเคไม่เป็นไร นี่การ์ดที่มันดีๆจะเป็นสีๆอยู่นี้ข้างในนี้ ดูคนแรกใครเนี่ย จอร์แดนพิกฟอร์ดทีมชาติอังกฤษ นี่ โอ้ อันนี้ก็ซานโชที่อยู่แมนยูซึ่งเราเชียร์แมนยูอยู่แล้วแจ๋ว นี่มอง อันนี้สเปนอาคันตาร่า เยอรมัน โทนี่โครสเอ้ยได้แต่ตัวดีๆเว้ยสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศสไม่มาโอ้นี่อาร์ซี ลูกี้ นี่ตุรกี ฮังการี ไปเร็วๆเลย นี่ไงสโลวาเกียสีน้ำเงินเนี่ยเรา ก็นึกว่าจะ ไอ้นี่ เดี๋ยวไม่อยาก ฟึบนี่ โปรตุเกส โจต้า อันนี้ใครอ่ะ ทีมชาติเวลโอ้อันนี้ก็อันนี้เห็นละ ลาฮิมสเตอร์ลิง อันนี้ก็ดีเว้ยลาฮิมสเตอร์ลิง รันด้วย 7/25 เอ้ยเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่ารัน 7/25
มีกี่ใบ
ซองนี้ดี
มีกี่ใบ
มี25แต่มันมี parallel เดี๋ยวพ่อขอดูนี้ก่อนแป๊บนึง จืบจืบจืบเนเธอร์แลนด์ โอเคใบนี้รันไหมไม่รัน ซองแรกผ่านไป เก็บ ซองแรก เก็บใส่ไหนตอนนี้เรายังไม่มีซองไม่มีสลิปมาเก็บใส่กล่อง Official Man U เราเป็น member ของ Man U อยู่แล้ว เก็บใส่นี้ไว้ก่อน
แมนยูเขาคุยหา
ซองถัดไป ซองที่สองครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหเห็นข้างหลังทีมชาติอังกฤษอีกแล้ว นี่อิตาลีอิตาลีที่ได้แชมป์ไอเราก็เก็บอิตาลีอยู่แล้วเชียร์อยู่แล้วโอเคใครเนี่ย อิมโมบิเล่ โอเคของอิตาลี ฟึบ เร็ว โปรตุเกส สีนี่ไงที่เราตามหา คามาเวนก้าตอนนี้ย้ายไปเรอัลมาดริดแล้ว คราวที่แล้วซื้อการ์ดใบเดียวของคนอื่นมายังไม่ได้เปิดเลย โอเคอันนี้ชอบคามาเวนก้าไว้ก่อน ถึงแม้จะเป็นใบเบสก็เถอะอันนี้ก็อิตาลี ยูเครน เปิดดูอาซีอีกแล้ว ไม่ตัวไม่ดังอันนี้ก็ตัวไม่ดัง อันนี้ไม่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเพียบเลยอันนี้มันมีแต่แบบโหเพียบเลยอ่ะเปิดไปเลยแล้วกัน ซื้อ โถ่เอ้ยสาคิดว่าจะได้ตัวที่แบบดังๆหน่อย โอ้ติดก็ โอ้ ใครอะซึบทีมชาติอังกฤษ คีแลนทิปเปีย โน28ไม่มีรัน คีแลนทิปเปีย สองที่สาม เดี๋ยวซองที่สาม โอ้โหไฟดับอีก แสงเลยโอ้เห็นข้างหลังมาแล้ว ขอซองที่สามนะจ๊ะ ฟึบ มาอีกแล้ว ทีมชาติอิตาลีเคียซ่าโอ้คนนี้แบบเล่นดีมากฟอร์มดีเคียซ่า แต่มันเป็นใบเบสฟึบ เรโอ ฟึบ โปรตุเกส ว่านี่ไงฝรั่งเศสมาแล้ว ฝรั่งเศสที่เราอยากได้มาแล้วแต่มันไม่ใช่เอ็มบัปเป้ โอ้ย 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 ทำไมเอ้ย ใครอะกลับหลังด้วยโอ้โหมีนี้ด้วย ใครดีว่าคนนี้ก่อนโครเอเชีย โครเอเชียรันไหมไม่รัน อันนี้รัสเซีย อันนี้ insert เป็นใครลามอส เซอร์จิโอลามอสสเปน สวยๆสวยๆแต่มันไม่ใช่ตัวดัง มีอันนึงอยู่ตรงนี้ อ๋อฟึบ ลายเซ็นจริงๆด้วยจะเป็นลายเซ็นใครเนี่ย ของทีม โคเรียวจำโปรตุเกส จำอ่านชื่อไม่ได้ ลายเซ็นของโปรตุเกสเป็นบูโน่ก็ไม่ได้เป็น Ronaldo ก็ไม่ได้ โอเค สงสัย เราจะเศร้าแล้วลายเซ็นออกแล้ว3 ซองผ่านไป ใช่ไหม3แล้วใช่ไหมซองที่4เฮ้ย แหมไม่ใช่ ซองที่4ไปเร็วๆเลยเพราะลายเซ็นออกแล้วดีแคนไลท์นี่ก็แจ๋วเพราะ ปีหน้าน่าจะย้ายไปแมนยูเนาะแมนยูซื้อหน่อยเถอะ ปึ๊บเยอรมัน ซี เบลเยียมอ๋อฮาซา ให้เดนฮาซา ฟึบ มาอีกละมาอีกละมาอีกละโอ้โหเพียบเลยข้างหลังนี่แบบอะไรก็ไม่รู้ ซื้อตัวไม่ดัง ซื้อ สวีเดน ซื้อ สกอตแลนด์ ซื้อ วิกเตอร์คอสัน ราคากล่องเป็น หมื่น ได้เอ็มบัปเป้ที่มาแบบเป็นนกยุงนกยุงนะฮะ ใช่ไหม มาซองถัดไปครับ อิตาลี ซองนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อมีอยู่ อิตาลี เวล โปรตุเกส นี่ไงเอ็มบัปเป้อะ ได้เอ็มบัปเป้มาหนึ่งถึงแม้จะเป็นใบเบสก็เถอะอ่ะเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ RC ใครเนี่ยฟืบ สโลเกีย เอ็มบัปเป้เป็นไบเบส นี่อันนี้ รัสเซีย เลินพร ตุรกี โอ้ยโอ้ย ลองถัดไป อุตส่าห์ว่าจะลุ้นลายเซ็น Ronaldo ซะหน่อยได้ลายเซ็น ที่ไม่ดัง ใครเนี่ย ยูเครน RC ยูเครนอันนี้ กราเบนเบกโอเคโอเคคนนี้พอได้ ถึงแม้จะเป็นไบเบดก็เถอะ อันนี้ซาก้านี้ก็อันนี้ก็โอเค ซาก้าก็ดี โอโม่ นี่โอเคซองนี้ดีเว้ย อันนี้ก็ ลูกี้เหมือนกัน เฮ้ยติดกันติดกัน ตุรกี ทำไมมันติดกันเนี่ย โอ้มีแต่แดงๆติดกันมาอีกแล้ว ฟันได้นี่แฟนลิเวอร์พูลอยากได้หรือเปล่า อินเสิร์ต ได้ฟานได้ซองนี้ได้ฟานได้ผมสวยอยู่นะแวบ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  วางไว้ก่อนพวกนี้ เก็บไป ซองถัดไป ลูกชายก็ต่อคิวอยากแกะเดี๋ยวให้แกะครับเดี๋ยวเขาแกะซองนี้ก่อน เฮ้ย ดาลิบลินแต่ก่อนอยู่แมนยูพ่อก็เชียร์อยู่นี่ มาแล้ว ซอมเมอร์นี่ก็วันนั้นดูเก่งอยู่อิตาลี มาแล้วเกรตเบล นี่ฝรั่งเศส อิตาลี สะสมอิตาลีได้ครบทีมแล้วมั้งเนี่ยที่เราเคยซื้อมาอันนี้ RC ฟึบไปเร็วๆเลยครับ พอลายเซ็นก็ออกแล้วเราเหลือแต่ลุ้นสี RC โอ้ยได้เป็นโก ตายตาย อิตาลี พอได้อยู่อิตาลีเฮ้ย ซินวาเรนาโตซินวา เนเธอร์แลนด์โอเค เราเก็บไพเบสไว้ มาต่อซองถัดไป เปิดมาก็แจ็คกรีลิชเลย แจ็คกรีลิช ชึบ สเปน เยอรมัน RC สกอตแลนด์ โอ้เอ็มบัปเป้ Ronaldo ไม่มีเลยเหรอ คาซาวิงก้าก็ได้นี่เดนมาร์ก มาแล้วนี่ไงฟิลโฟเดน โอเคฟิลโฟเดนแวบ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 สวยอยู่สวยอยู่ มิลาน นี่ก็เดนมาร์ก อันนี้ควีนส์มัน ควีนมัน อินเสิร์ต โมราต้า โมราต้าเอ้ยอีกเหลืออีกสองซอง เหลืออีกสองซอง ซองนี้ซองรองสุดท้าย อยากได้ Ronaldo ลายเซ็นก็ได้ไม่ลายเซ็นก็ได้เอ้ย Ronaldo มาเถอะลายเซ็นออกไปแล้ว Ronaldo อะไรก็ได้มาชิลูเลยเหรอ ชิลูชิลู ลอเรนโซเอา โอเคลอเรนโซก็โอเคอิตาลีเราเชียร์อิตาลีอยู่แล้ว เก็บไว้กลางเดนิเจม อะไรเนี่ย หัวกับหาง กับหัวกับหาง อิตาลี ติดโหมันติดกันเยอะเลยเว้ย กล่องนี้นี่แบบ ไม่ได้เรื่องเลย RC สโลวาเกียอีกอันนี้อะไรโอ้โหตุรกี เจริญพรละ มาเซียวมาทำไม แมนยู ชิลู มาเซียว ชิลู วันนั้นเล่นเบรก ก็ได้ชิลูมา เอาละซองสุดท้าย ซองสุดท้ายท้ายสุด ต่อไปซองสุดท้ายและท้ายสุดครับ Ronaldo มาหน่อยสิ ซึบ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  โกเหรอ ซึบ อย่างน้อยก็กรีนวูดวะ ไบเบดก็ไม่เป็นไรเราเชียร์แมนยู กรีนวูดกรีนวูด ฟาติโอเคดี ซัมเมอร์ ซองสุดท้ายแล้วผมขอดีๆหน่อยเถอะ ซีโอ้ย ความรู้สึกที่มันเปิดแล้วมันไม่มีอะไรมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ชึบ Ronaldo จริงๆด้วยเย้ ได้ Ronaldo ต่อเลยใครอีก Ronaldo เอาวะ Ronaldo ใบนี้ก็โอเคอยู่ฟับฟับฟับ โอ้ยพี่โด ดีต่อใจ ราคาจะไม่ได้เท่าทุนคืนแต่ก็ดีต่อใจ ดีต่อใจ ดีต่อใจโอ้โหหมดแล้วครับเรียบร้อย ตัวที่ชอบที่สุดคือ Ronaldo นี่แหละ เนี่ยอ้าย มาบีบเก็บไป เอามาดูหน่อยซิว่าเราได้อะไรมั่ง เราเก็บสะสมเองนะครับลายรอยนิ้วมือนิ้วมืออะไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราเก็บไว้เอง นี่ครับกล่องนี้นะลายเซ็นได้ของโปรตุเกส ไม่รันอันนี้คือลายเซ็น อันนี้เนเธอร์แลนด์ ไม่รันเหมือนกัน ฟานไดของแฟนลิเวอร์พูล มา ใครอยากได้ ให้เลยฟานได มีใครเนี่ยอังกฤษอ๋อ นี้ก็มี ทิปเปีย โน33ส่วนคนนี้ คามาวิงก้า ได้เป็นใบเบส อันนี้เราชอบอยู่ ราฮิมสเตอร์ลิง ลองเทรด อันนี้ราฮิมสเตอร์ลิง 7/25 โอเค นี่ใครเนี่ยซานโช และที่สำคัญ Ronaldo ได้ Ronaldo ก็คุ้มแล้ว ในเรื่องของจิตใจแต่เงินไม่คุ้มโอเค Ronaldo นี้ ไม่รัน นี้ พวกสีสีพวกนี้เนี่ยแบบ มาซียาวก็มา เที่ยว ชิลู นี่กรีซมันอังตวนกรีซมัน โมราตา เอ้ยฟิลโฟเดน รันไหมฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนไม่รันนะ โอเคครับ ที่เราเปิดมาก็มีตามนี้เอ็มบัปเป้ก็ได้แบบนี้ เปิดมันก็ลุ้นดีแต่ก็ พอไม่ได้ตังค์ก็เสียตังค์ แต่มันก็ได้ลุ้น ลูกกี้ คาเบบิกอันนี้ ลูกกี้คนนี้ก็เก็บไว้ ถึงแม้ไม่รันก็ไม่เป็นไร เราสายสะสมที่สะสมโดนบังคับให้สะสมเพราะมันขายไม่ได้ อาซี ซินวา เบนาโดซินวา โน115มาสเตอร์พิท เมสันกินวูดก็ไปเบส โอเค นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่เพราะเราจะเปิดอีกหลายกล่องอยู่ เราชอบเปิดชอบลุ้น คลิปนี้เราชอบ Ronaldo มากที่สุด ขอดู Ronaldo อีกทีหนึ่งสิ Ronaldo แวบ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 คริสเตียโน Ronaldo 160 โอเค บ๊ายบาย